สวัสดีครับวันนี้ กระเฉดน้ำมันหอยครับ ตั้งกระทะก่อนเลยครับ โอ้ยน้ำมัน ลงไปเลยครับผม ผมว่าจะผัดแบบผักบุ้งไฟแดงครับก็ปรุงเครื่องไปเลยกัน น้ำตาล คนอผง ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำเปล่าไปนิดนึงครับ กระทะร้อนแล้วครับผมกระทะร้อนแล้ว โอ้ถ้าผมไม่หลบเนี่ยอาจจะกระเด็นร่วง เนี่ยเราจะผัดแป๊บเดียวนะครับ โอ้ถ้าผมไม่หลบเมื่อกี้อาจจะร่วงไปข้างหลัง อ่ะครับตักเสิร์ฟเลยครับผม ผัดแป๊บเดียวผมบอกแล้ว นี่เลย เรียบร้อยครับผม ผัดผักกระเฉดนี่เป็นไงอุ้ยไหลเลย นี่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ